ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ท่านที่กำลังติดตามรับฟังทางช่องอีตาเกษมชาแนลอยู่ในเวลานี้ วันนี้อยากมาชวนทุกท่านได้มีโอกาสได้ร่วมทำบุญทำกุศล ทุกๆครั้งที่เรามีโอกาสอย่าพลาดเป็นอันขาดนะท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ขอน้อมจิตอ้างเอาคุณพระรัตนตรัยอันเป็นอดิศัยบุญญาเขต ขอจงดลบันดาลมาอภิบาลรักษาทุกท่านที่กำลังติดตามรับฟังทางช่องนี้ในเวลานี้ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์ตลอดกาลนานเทิน จงหมั่นทำแต่บุญให้อุ่นจิต เหมือนมีมิตรเคียงข้างไม่ห่างหาย จงหมั่นนึกว่าว่างว่าร่างกายกับความตายมาเนื่องกันทุกวันเอ่ย ชีวิตนี้ยังมีหวังยังต้องเกิด รีบทำเถิดเกิดดีย่อมมีผล บุญจะนำตามลิขิตชีวิตคนติดตามตนต่อไปในโลกา อยู่ก็ดีไปก็ดีมีประโยชน์ ได้สร้างโบสถ์สร้างวัดด้วยหัตถา ได้ช่วยชาติบ้านเมืองเลื่องลือชา ได้ฉายาวีรชนคนดีเอ่ย การทำบุญนั้นเราจะต้องมีความเลื่อมใสศรัทธาเพราะท่านบอกเอาไว้ว่าการทำบุญนั้นมันมีกันอยู่สามระดับด้วยกัน การทำบุญในเบื้องต้นเป็นการขจัดมัจฉริยะก็คือความตระหนี่ถี่เหนียวซึ่งเป็นมลทินที่เกาะกินใจทุกคนทุกท่าน ทั้ง ในโอกาสที่เราได้มีโอกาสได้ทำบุญนั้นเขาก็ยังแบ่งออกเป็นสามระยะด้วยกัน ระยะแรกก็คือก่อนที่จะทำ ก่อนที่เราจะทำบุญนั้นเราต้องมีความเชื่อเราต้องมีความศรัทธาในวัดในวาในพระคุณเจ้าองค์นั้น และในช่วงที่เรากำลังกระทำนั้นเราต้องไม่มีมลทินไม่มีความอิจฉาริษยาใดๆและหลังจากทำไปแล้วเราจะต้องไม่คิดตระหนี่ทีเหนียวนะนั่นแหละบุญมันจึงจะเกิดกับเราอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านทุกทุกท่านละได้ร่วมกันทำบุญเอาไว้เพื่อที่เราจะได้มีโอกาสได้ใช้เป็นมรรคผลในยามที่เราได้ละจากโลกนี้ไปแล้วนั่นเองเราจะได้พบกันในรอบต่อไปโอกาสต่อไปนะขอขอบคุณสำหรับการติดตามของทุกทุกท่านขอบคุณครับขอบคุณมากๆ